ค่ะ
อ่ะข่าวแรกใน headline ของเราเลยละกันนะคะตอนนี้หลายคนก็มีประเด็นเรื่องของคุณชมพู่อารยาเพราะลุ้นกันอยู่ในเรื่องของฤกษ์วิวาห์ตกลงจะแต่งปีหน้าหรือเปล่าเห็นว่ามีการจองช่างแต่งหน้าเอาไว้อันนี้ไม่แน่ใจว่าจริงไหมลองไปดูสิว่าคุณชมตอบว่ายังไงค่ะ
อ่า
ดูปากชมนะคะน็อตยังไม่ได้มาขอวิธีการเลี่ยงสัมภาษณ์ขำๆของชมพู่อารยาหลังมีข้อหาซุ่มมั่นเงียบกับน็อตวิสรุตในเดือนแห่งความรักที่จะถึงโดยมีพยานปากเอกเป็นช่างแต่งหน้าทำผมที่เธอจองตัวไว้แล้วนั่นเองค่ะ
ดูหล่อขึ้น
กีฬาสถานซึ่งตอนนี้นะครับบัตรก็มีจำหน่ายแล้วด้วยนะครับ
งานแต่งทำไมอ่ะ <laughs> ไม่มีอะไรอัปเดตเลย ยังยังยังไม่มีใครมาขอ ชมก็จองตลอด จองทุกเดือน เป็นเรื่องปกติเราต้องจองช่างอยู่แล้วเพราะช่างช่างก็คิวทอง ก็ถ้าเขาได้จริงๆ เดี๋ยวเขาคงสรุปแล้วก็มาบอกชมแหละหรือเปล่าแต่ว่าชมว่าถ้ามีอะไรชัวร์ๆเขาก็คงบอกให้ชมรู้ตัวแหละ ปีนี้ไปนิวยอร์กค่ะ
อืมแล้ววางแผนไว้ไปกี่วันแล้ว
ก็ประมาณสิบวันรวมเดินทางด้วยเลยด้วยเลย
อืมอันนี้ก็คือเป็นทริปสองครอบครัวไปด้วยกันเลยใช่ไหมคะ
ไปกับ ใช่ค่ะเซอร์ไพรส์นี่ต้องถามคนเซอร์ไพรส์ไหมอ่ะ ไม่หวังเพราะถ้าหวังเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
อ่าชาร์จแบตเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่เนี่ยนะคะ คุณชมพู่ค่ะ ขอยกคิวให้กองละครบุพเพสันนิวาสไปเต็มๆค่ะ เพราะถือเคล็ดนะคะ เลิกรับงานเนี่ยรักไม่เดินค่ะ แหมก็รอดูแล้วกันนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะขอเมื่อไหร่ อาจจะเป็นแบบว่าช่วงปีใหม่หรือเปล่า
อืม อุ๊ยปีหน้าตอนต้นปีเนี่ยมีหลายเทศกาลนะไม่ว่าจะเป็นปีใหม่ตรุษจีนหรือวาเลนไทน์
ค่ะ โอ้ตายแล้วทำไมของบูมมีแต่วันเด็ก
โอ้ โอเคเลยบูม
เนาะดูหมอหมอ
เดี๋ยวดูซิว่าบูมจะไปเที่ยวไหนวันเด็ก
นั่นน่ะสินะคะ ยังรับจ็อบอีวงอีเวนต์ได้อยู่นะคะ
โอเค
อ่ะ